สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี เอฟ ซี เปิ้ลสุขูสุคนเด้อพอๆกับส่งปูนาสาวลาวสปูก็กลับมาเตเลี้ยงงัวแล้วเนาะทุกคนเด้อ ตอนแรงเลยเนาะ กลับมาก็สิเกียมลงไปเฮ็ดเวียกโตเนาะ ดำไห้ดำนาโลกานี่แหละ ช่วงนี้ก็บ่เห็นสปูถ่ายคลิปเนาะพี่น้องสปูก็บ่สู่ถ่ายคลิปโดนเลยเนาะก็คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนเด้อจังใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเนาะ เล่นน้ำเวียกเนาะพี่น้อง ช่วงเร่งเวียกเนาะพี่น้องแบบว่าน้ำมันสิบกปลาเลยเนาะ มื้อนี้ก็ญาติเวลาเข้ามาเก็บหมักแตงเนาะทุกคนเลยเพราะว่าหมักแตงของสปูน่ะก็หมากแล้วเนาะ แต่ก็สิเก็บเพิ่นถ้าได้หลายก็สิขายเนาะถ้าได้น้อยก็กินเองเนาะหมักแตงก็หมากแต่ดนเลยพอได้เก็บกินเนาะทุกคนเลยเพราะว่าขึ้นแต่ดำไร่ดำนาก็บ่มีของกินพอได้พอได้เป็นอาหารประทังชีวิตไปแต่ละมื้อเนาะ หมักแตงมะเขือเนาะพี่น้องปะ ไปเก็บกันเลยเนาะบัด มื้อนี้ก็แดดแห้งแห้งเนาะ แดดแหมดีเนาะทุกคน ขนาดสามโมงยังแดดส่ำนี้เนาะ ช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสองแห้งกระเต็กเนาะทุกคน ฝนบ่ได้ตก หลายมื้อเลยเนาะสิเข้าทิศปลายแล้วเนาะทุกคนเลย สิเข้าทิศสองทิศเลยเนาะ เสียดายพี่น้องเอ้ยมักแตงก็ได้ ตายนำก็มีเนาะเครือมันมันบ่คืออันฤดูแล้งเนาะปลูกง่าย ฤดูฝนทั้งแบบว่า นานเป็นหมากเนาะมันสิหมากแต่หมากปีหมากปลายมันทุกคน นี่คือจังซี่เนาะ เก็บได้จ้ะ หมาก หมากแต่ทางปลายมันเนาะทาง กกว่าสิมันบ่สู้หมากเนาะลามเครือไปก็บักดนหนึ่งมันจังสิหมากพี่น้อง มันมีส่วนหลายมันมีแต่ดอกตัวผู้เนาะออกมากะ ดอกตัวแม่นี่มีเปอร์เซ็นต์ก็น้อยเนาะ แถม ฤดูนี่ก็ มีอันแมงไม้ก็หลายอยู่เนาะนี่ เครือหมักแตงก็แตกเนาะพี่น้องเอ้ย เสียงสบู่กับ บ่ค่อยปกติปานใดเนาะ เครือก็ยุบตายไปเนาะแต่ละเครือนี้ มีแต่มันแตกเนาะทุกคนนี่ ลำมันแตกเนาะ ขึ้นมาแต่ดำไห้ดำนาพอได้เก็บกิน ช่วงนี้หมักแตงเป็นราคาซ้ำ มันปลูกยากเนาะ น้อยโพด เลาะจนสิสุดเลยเนาะ แถวที่สองได้มักแตงน้อยเดียวนะ ฝนตกสองสามคืนเนาะ บวมคักบวมแน่ แดดพิลึกพิโลอีหลีพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเนาะ แดดจนขี้ดินแห้งขี้ดินโคไปเลย มาเก็บมะเขือโตเนาะบัดนี้ เรื่องๆ เตรียมตัวตายเนาะ บวมน้ำ แต่ว่ามีดอกออกมาเนาะเป็นมะฮุ่งผู้ ต้นส่ำนี้ออกดอกเลย สังเกตเบิ่งกกมะเขือของสปูแต่ละกกเนาะมีแต่เอียงๆไปพุ่นเนาะทุกคนเลยเพราะว่ามันบวมน้ำหั้นนะ เว้ย มาเก็บกันเลยบัดนี้เนาะ เก็บตอนแดดๆนี่แหละ มะเขือนี่แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นกับผู้มักเนาะแต่ว่าสำหรับสปูเนี่ยเป็นเนียนหรือว่าเอาไปป่นเฮ็ดป่นมะเขือไปกิน กับอันแกงหน่อไม้โอ้แซ่บ สำสำนี้พอดีครบเปาะปอกเนาะทุกคน กินกับแกงหน่อไม้ แซ่บเอาไปเนียนกับแซ่บเนาะ หรือว่ากินกับแจ่วกบแจ่วเขียด ขึ้นกับผู้มักเนาะเมนูมะเขือก็ได้ ส่วนนี้พอดีกระเทินนะทุกคนก็สิเก็บก็ได้ ยามบ่มีของกินก็กินมะเขือนี่เนาะทุกคนเอาไปเนียน หรือว่าเอาไปต้มกินเนาะ อิงตามความมัก เก็บกินเองพร้อมเนาะ ถ้าบ่มีคนซื้อมื้อนี้ก็เอามากินเองเนาะทุกคน หรือว่ายายกันกินเนาะ แบ่งกันกิน สดๆจากสวนเนาะ พอดีแซ่บหวานๆ แดดแดดแดด นก มะฮุ่งเริ่มใหญ่แล้วทุกคนเลย กกน้อยๆเนาะพอดีเก็บเลยสมัย ใกล้สิได้ตำเลยได้นี่ หิวแห้งๆสามารถเอาไปตำได้เนาะ แต่ว่ามันยังคมอยู่สำนี้ สำนี้พอดีเลยตัวนี้ กบหุ่งกับสิบวมน้ำตายแล้วเนาะทุกคนเลยเบิ่งใบมันเนาะเหลืองเลย บักได้ลายกกหนึ่งเนาะ ส่วนลายสีเป็นตัวผู้ลายกว่าเนาะทุกคน ตัวเมเนาะมะฮุงตัวนี้ ต้น โง่ยแล้ว มือฝนตกแห้งๆนะโง่ยเลย มักพริก เก็บตอนนั้นเนาะทุกคน มันกูด จักมันเป็นหยังเนาะ สงสัยมันติดเชื้อโรคเชื้อราเนาะบ่ได้มากเลยตอนนะคะเก็บพอได้เก็บกินเนาะ ผู้ใดบ่มีก็เข้ามาเก็บเอาเนาะทุกคน ฝนตกห้ามโลดเป็นว่าสิเลยเนาะมักพริกก็ได้บ่ได้กินเนาะ ตอนนะคะงามงาม แดดแดดแดด แดดอีหลีเนาะ น้ำก็จนบกเบิดเลยเนาะ โพดว่าแดด ดำนาแบบนี้แล่นขึ้นแล่นลงเนี่ยเป็นแบบนี้ พอดีเป็นลมย้อนเนาะ มันปีนี้จักสิได้กินหรือบ่เนาะ ลมโงยเบิดเหี่ยวแห้งก็มีเนาะทุกคนอยู่ทางนั้นเนาะ ข้างกกมะม่วงนะเหี่ยวเบิดเลยมันก็ได้ จักสิได้กินหรือบ่ ป้าทิโทแดดตอนแรงเนาะ ฮ้อนอบอ้าวอีหลี แบบนี้สิลงดำนาได้หรือบ่เนาะทุกคนเลยสปูก็สิได้ลงไปดำนาต่อเนาะดำนาลัดแรงเนาะ ป้าทิโท เหือแตกเหือเตนเก็บมักอันมักแตงกับมะเขือก็จนเกือบบ่แล้วเนาะทุกคน ญาติเวลาเก็บมันน่ะถ้าเก็บตอนมันห่มๆน่ะก็มันก็ค่ำเนาะ จักหน่อยสิบ่ทันลูกค้าเนาะทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสปูก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพี่น้อง